สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกๆท่านเลยนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับสูตรร้อยมาลัยให้โชค ก็เป็นประจำทุกงวดนะครับ มีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ นำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ มีปากกากระดาษก็จดไปได้เลยครับ นี่คือเลขที่เราฟันธงให้นะครับ ในตำแหน่งสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง นะครับ เลขศูนย์เลขสองเลขหก จดไว้ดูได้นะครับศูนย์ สอง หก นะครับ ตัวเลขตัวนี้นะครับมีวิธีคิดมีที่ไปที่มานะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับ หนึ่งปีไม่เคยผิดสักงวดเลยนะครับเรามั่นใจว่า งวดที่จะถึงนี้นะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับมีโอกาสถูกต่อเนื่องได้ นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยว่าศูนย์ สอง หก มีที่ไปที่มายังไง มีวิธีคิดแบบไหน ตามสโลแกนของช่องเราเลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มานะครับ ทุกคนสามารถคิดแล้วก็ทำเองได้ และช่องของเราก็สนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเลือก ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูที่ไปที่มาของเลขศูนย์ สอง หกกันนะครับหนึ่งปีไม่เคยผิดเนี่ย ทำแบบไหน นะครับใครที่ ชอบคิดชอบคำนวณนะครับลองศึกษานะครับ ลองฝึกคิดไปพร้อมๆกัน นะครับ ผมจะทำให้ดูวันที่หนึ่งกรกฎาคมเลยนะครับคืองวดที่เพิ่งออกไปนั่นเอง กับหกศูนย์ห้าแล้วก็สองตัวล่างหนึ่งหกนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้า หนึ่ง สองนี้ต้องเรียงให้ถูกต้องนะครับจะเอาสองมาไว้หนึ่งก็ไม่ได้นะครับเลขท้ายเช่นกันนะครับ ห้ามสลับกัน นะครับ วิธีการคิดการคำนวณไม่ยาก นะครับไม่ยาก ให้ทุกคนวงไปที่หลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือตัวนี้ วงไปที่หลักแสน นะครับ แล้วก็หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งก็คือตัวนี้ นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งใกล้ๆกันนี่แหละ จำง่ายๆนะครับดูที่รางวัลที่หนึ่งหลักแสน หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนั่นเอง นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับให้ทุกคนตั้งเลขสองไว้นะครับ อันดับแรกนะครับตั้งเลขสองไว้ แบบนี้แล้วก็ตั้งบวก นะครับเลขสองนี้เป็นเลข คงที่นะครับ เป็นเลขคงที่ต้องตั้งทุกครั้ง นะครับ ทีนี้ ให้เอาตัวนี้บวกกันนะครับให้เอาหลักร้อยนะครับเป็นหลัก หลักร้อยนะครับมาบวกหลักแสนแล้วก็หลักร้อยไปบวกหลักหน่วยแบบนี้ นะครับ เก้าบวกหก สิบห้านำมาวางตัวนี้ นะครับแล้วก็หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งมาวางตัวนี้ คงพอเข้าใจนะครับเอาหลักร้อยเป็นหลักนะครับเก้าบวกหก สิบห้าแล้วก็หกบวก ห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งมาวางตัวนี้ส่วนเลขสองเนี่ย เป็นเลขคงที่ต้องวางทุกครั้ง วิธีการบวกให้ทุกคนบวกร้อยมาลัยนะครับแบบนี้ วิธีการบวกร้อยมาลัยนะใครที่ดูเป็นประจำทุกงวดก็คงจะเข้าใจวิธีการบวกนะครับกับห้าบวกสองได้เท่ากับเลขเจ็ด นะครับสองบวกหนึ่งได้เท่ากับเลขสาม บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับเจ็ดบวกสามได้สิบคือศูนย์ นะครับ ศูนย์เพิ่มเป็นสองนะครับ แบบนี้สองเพิ่มเป็นหก แบบนี้ นี่คือผลลัพธ์นะครับ ศูนย์ สอง หก มีเวลาว่างไปทำดูนะครับจะได้มั่นใจนะครับเวลาเราไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปีหกหกก็คืองวดหน้านั่นเอง ถ้าเราจะไปเลือกลอตเตอรี่นะครับไปเสี่ยงโชคให้ติดไว้นะครับศูนย์ สอง หกมีโอกาสถูกรางวัลได้ หนึ่งปีไม่เคยผิดเลยนะครับ วิธีการยืดแต้มนะครับให้ทุกคนนะครับบวกไล่เหลือตัวเดียวเนี่ยตัวแรกให้เพิ่มไปสองแต้มนะครับส่วนตัวที่สองให้เพิ่มไปสี่แต้ม นะครับทำตามที่ผมแนะนำ นะครับลองไปทำดูนะครับฝากไว้พิจารณานะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับผม เรารู้แล้วนะครับว่าเลขศูนย์ สอง หกนะครับหนึ่งปีไม่เคยผิด คิดยังไงทำยังไงนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการจับคู่สามตัวบ้าง กับเลขหกศูนย์ห้าว่าจับคู่กันยังไง เดี๋ยวมาดูวันที่สิบหกกรกฎาคมด้วยว่าจับคู่ได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิดการคำนวณสามตัวนะครับเรามาดูเลขสรุปก่อนนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งนะครับเลขสรุปวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ หลักร้อยจะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วนี่เป็นโครงสร้างตัวเลข ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับผม แต่ถ้าเราดูคลิปจบนะครับ ถ้าเราดูคลิปจบนะครับหลักร้อยจะตัดเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ จะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วก็โครงสร้างเลขพวกนี้นะครับจะมีแค่สามชุดที่เราเลือกออกมา เดี๋ยวจะทำให้ดูในขั้นตอนต่อไปนะครับว่าทำกันยังไงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ดูแล้วไม่เข้าใจนะครับวิธีการคำนวณทุกอย่าง เราสามารถแอดไลน์มาปรึกษากันได้ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับแอดไลน์มาปรึกษากันได้ว่า คิดกันยังไงตรงไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ หรือใครสะดวกโทรก็โทรได้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับโทรมาคุยได้เลย นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ย้อนให้ดูสักสองงวดนะครับแล้วก็จะทำงวดหน้าให้เลยว่าจะได้เลขตัวไหนบ้างนะครับ สูตรของเรานะครับจะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักเลยนะครับก็คือเลขห้านั่นเอง นะครับตั้งเลขห้าไว้นะครับ เลขห้าเป็นเลขนำโชคนะครับต้องตั้งทุกครั้ง ตั้งทุกหลักเลยนะครับเลขห้า แล้วก็เลขห้าแบบนี้ แล้วเราก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้นะครับตั้งบวกไว้แบบนี้ ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับเลขห้าตั้งได้ทุกคนนะครับตั้งทุกหลัก หลักร้อยนะครับจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณให้เราวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งตรงนี้ นะครับ แล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้านะครับนำไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายตรงนี้ อันนี้บวกกันนะครับมีปากกากระดาษก็จดไว้นะครับตำแหน่งที่เราต้องคำนวณหลักร้อยใช้จุดนี้ นะครับไปดูหลักสิบบ้างวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งเช่นกันนะครับไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าตรงนี้ แล้วอีกตัวหนึ่งไปดูหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นี่คือหลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับวงไปที่ หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยของครั้งที่สองเลข ท้ายนั่นเอง นี่คือจุดที่เราต้องจำนะครับหลักร้อยเราใช้จุดนี้ตลอด นะครับ บวกกัน หลักสิบใช้จุดนี้บวกกันแล้วก็จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับหลักหน่วยใช้จุดนี้ตลอด นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับเลขสองเอามาตั้งได้เลย นะครับเลขสองแล้วก็ศูนย์บวกหกได้หก เอามาตั้งนะครับ สองบวกหกจะได้เท่ากับเลขแปด ตรงนี้เลขแปดก็เอามาตั้งได้เลยนะครับ เลขเก้ามาตั้ง สามบวกหกได้เก้าก็มาตั้งแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปให้เราบวกร้อยมาลัยนะครับวิธีบวกร้อยมาลัยทำแบบนี้นะครับ สองบวกห้าจะได้เจ็ดนะครับ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับ ก็คือบวกให้เหลือตัวเดียวนะครับได้แปด แปดเป็นเก้า เป็นศูนย์เป็นหนึ่ง แล้วก็เป็นสองแบบนี้ เลขหลักร้อยจะมีห้าตัวนะครับหลักสิบก็เช่นกัน นะครับแปดบวกห้า สิบสามนะครับห้าบวกแปดก็สิบสามเช่นกัน สามบวกสามจะได้หกนะครับหกเพิ่มเป็นเจ็ด เจ็ดเพิ่มเป็นแปด เป็นเก้าเป็นศูนย์แบบนี้มีห้าตัวเหมือนกับหลักร้อย หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับบวกกันได้ สี่บวกกันได้ สี่ สี่บวกสี่ก็จะได้เลขแปด แปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามแบบนี้ หลักหน่วยจะมีมากกว่าตัวหนึ่งก็คือหกตัวนะครับ นี่คือโครงสร้างตัวเลขห้าตัวห้าตัวแล้วก็หกตัว นะครับทีนี้ถ้าเราจับคู่กันเนี่ยเลขจะมีหลายตัวมากนะครับเราไม่สามารถที่จะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ วิธีการตัดตัวเลขนะครับวิธีการตัดตัวเลขนะครับให้เราตั้งเลขห้าไว้ นะครับเลขนำโชคของเรานี่แหละตั้งไว้นะครับทุกหลักเลย แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ นะครับ เราไปตัดที่หลักหน่วยก่อนที่มีหกตัวตัวนี้ นะครับ หลักหน่วยตัวนี้นะครับวิธีการตัดดูดีๆนะครับผมจะวงเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับให้วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง ปากกาสีน้ำเงินนะครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ หลักสิบหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสามจุดนี้นะครับให้รวมแต้มกัน ให้รวมแต้มกันนะครับ สองบวกแปดบวกหนึ่ง สองบวกแปดได้สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ดคือหนึ่งให้มาวางบวกกับห้าตัวนี้ นะครับเวลาบวกกันก็ห้าบวกหนึ่งจะได้เลขกับเลขหก หลังจากได้เลขหกแล้วนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับพอได้เลขหกแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับมองไปที่หลักหน่วยนะครับ ในตำแหน่งหลักหลักหน่วยมีหกตัวนะครับตัวไหนที่เป็นเลขคู่เหมือนเลขหกเนี่ยเราเลือกออกมา เลขคี่เราคัดออกเลยนะครับแบบนี้ สรุปแล้วนะครับเราฟันธงหลักหน่วยไปที่แปดศูนย์สองนะครับเราก็ตั้งรอได้เลยนะครับแปด ศูนย์ และก็สองแบบนี้ นะครับนี่คือหลักหน่วยในงวดถัดไป นะครับผม ตั้งรอไว้เลยนะครับทีนี้ เราจะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่สามตัวนะครับเราต้องเอาหลักร้อยและก็หลักสิบไปใส่ข้างหน้า นะครับ วิธีการหาตัวเลข ก็เหมือนเดิมนะครับ หลักร้อยตัวนี้บวกกันได้สามมาตั้ง นะครับ หลักสิบบวกกันได้เจ็ดก็มาตั้ง เสร็จแล้วก็บวกคู่ของมันตัวนี้จะเป็นตัวตัดนะครับเลขนำโชคต้องตั้งทุกครั้งอยู่แล้วนะครับ ห้าบวกสามได้แปด พอได้แปดแล้วนะครับให้ทุกคนยืดไปห้าแต้มนะครับก็จะได้เท่ากับเลขสามนะครับ ให้ยืดไปห้าแต้มนะครับอย่าลืมยืดมาแบบนี้ แบบนี้นะครับ หลักสิบก็เช่นกันนะครับห้าบวกเจ็ด สิบสองนะครับให้ยืดไปห้าแต้ม ก็คือบวกไปห้าแต้มนั่นเอง แบบนี้ นี่จะเป็นตัวตัดหลักร้อยนี่จะเป็นตัวตัดหลักสิบ นะครับ หลักร้อยหลักสิบเนี่ยเราจะตัดมาแค่ตัวเดียวนะครับวิธีการตัดง่ายๆนะครับเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาแบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียวฟันธงหลักร้อยไปที่ เลขแปด หลักสิบก็จะมีตัวเดียวคือเลขเจ็ดที่เราเห็นนะครับฟันธงไปที่ หลักสิบนั่นเอง สรุปแล้วนะครับเราเลือกแปด เจ็ดตัวนี้นะครับ ไปวางข้างหน้า นะครับนำไปวางข้างหน้า นะครับวิธีการวางก็เอาแปด เจ็ดไปวางทุกตัวเลยนะครับแปด แล้วก็เจ็ดแบบนี้ แปดแล้วก็เจ็ดแบบนี้แปดแล้วก็เจ็ดแบบนี้ สรุปแล้วในแต่ละงวดนะครับเราได้ได้ตัวเลขงวดละสามชุดแบบนี้ นะครับ ไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ออกไม่ออกถูกไม่ถูกไม่มีใครรู้นะครับ แล้วก็ไม่มีใครรู้เป็นเรื่องของอนาคต นะครับสูตรก็เช่นกันนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีนะครับเป็นสูตรที่มีความแม่นยำนะครับ เราถึงเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับผม หนึ่งมิถุนาออกสิบหกมิถุนาเห็นไหมครับแปด เจ็ด สอง แบบนี้เราตัดถูกต้องนะครับตัวเลขแปด เจ็ดแล้วก็สองนะครับตัวที่ถูกคือตัวนี้ เราสามารถไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งได้ นะครับงวดถัดไปก็เช่นกันเวลาเราจะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่อีกนะครับ เราก็แค่ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกมาให้ถูกต้อง นะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าเลขท้ายนะครับจดเรียงให้ถูกต้องแค่นั้นเอง เราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไป ก็คือเลขห้า นะครับเลขนำโชคต้องตั้งทุกหลักเลยนะครับเลขห้าแล้วก็เลขห้าแบบนี้ แล้วเราก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้ นะครับเลขห้าตั้งได้ทุกคนนะครับส่วนจุดที่เราต้องจำนะครับเมื่อกี้ที่ผมได้วงให้ดูนะครับหลักร้อยเนี่ยให้วงไปที่ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นี่คือหลักร้อยที่เราต้องใช้ทุกงวดนะครับในแต่ละงวดเลขจะไม่ซ้ำกันนะครับเลขไม่ออกซ้ำนะครับ หลักสิบวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า แล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง มีปากกากระดาษก็จดไว้นะครับวงตรงนี้ตรงนี้หลังจากสิบหกกรกฎาคมออกไปแล้วเราก็ไปทำเองได้ หลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับวงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วย ครั้งที่สองของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเรานำเลขหกมาตั้ง นะครับสองบวกสี่ก็ได้หกก็มาตั้ง หกบวกห้าสิบเอ็ดคือหนึ่งก็มาตั้งตรงนี้เป็นเลขเจ็ดก็มาตั้ง เลขศูนย์มาตั้งได้เลยนะครับแปดบวกสี่ได้สิบสองก็มาตั้ง คงจะพอเข้าใจนะครับวิธีการบวกร้อยมาลัยก็เหมือนเดิมนะครับ หกบวกห้าสิบเอ็ดคือหนึ่ง หก ห้าบวกหกสิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้เท่ากับเลขสอง สองเพิ่มเป็นสาม เพิ่มเป็นสี่ เพิ่มเป็นห้าแล้วก็เพิ่มเป็นหกนะครับครบห้าตัวเราก็หยุดแค่นั้นเอง หลักสิบก็เช่นกันหนึ่งบวกห้าจะได้เท่ากับเลขหก หกบวกเจ็ดได้เท่ากับห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสองก็คือสองนะครับ หกบวกสองได้เท่ากับเลขแปด แปดเพิ่มเป็นเก้า เป็นศูนย์เป็นหนึ่ง แล้วก็เป็นสองครบห้าตัวเราก็หยุดแบบนี้ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับศูนย์บวกห้า จะได้เท่ากับเลขห้านะครับห้าบวกสองได้เท่ากับเลขเจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดให้ครบหกตัวนะครับหลักหน่วยจะมากกว่าตัวหนึ่ง นะครับ วิธีการตัดตัวเลขนะครับทั้งหมดเนี่ยถ้าเราจับคู่เป็นเนี่ยทั้งหมดจะมีหนึ่งร้อยห้าสิบชุดนะครับ คงไม่สามารถที่จะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ได้ วิธีการตัดตัวเลขเราก็ตั้งเลขนำโชคเข้าไป เลขห้า เลขห้า แล้วก็เลขห้าแบบนี้ นะครับเราจะไปตัดที่หลักหน่วยก่อน นะครับจำได้นะครับที่ผมได้วงให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ให้วงไปที่หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าสามจุดเนี้ย ให้รวมแต้มกัน แปดบวกหนึ่งบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปดนำมาวางบวกกับเลขห้าหรือว่าเลขนำโชคของเรานั่นเอง นะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราก็บวกกันนะครับห้าบวกแปด สิบสามก็คือเลขสาม สรุปแล้วเลขสามนี้เป็นเลขคี่นะครับ เราก็ไปเลือกเลยนะครับเลือกเลขคี่ออกมา สาม ห้าแล้วก็เจ็ดเลขคู่คัดออกไปนะครับลดต้นทุนไปได้เยอะมากนะครับ เราก็นำสาม ห้า เจ็ดเนี่ยมาตั้งรอได้เลยนะครับสาม ห้า แล้วก็เจ็ดในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเอง นะครับทีนี้เราไปเลือกหลักร้อยกับหลักสิบมาอย่างละตัวนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับหลักร้อยบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่งเรามาตั้ง หลักสิบบวกกันได้สิบคือศูนย์เราก็มาตั้ง มีวิธีบวกนะครับเดี๋ยวใครชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่า ตัวสำคัญตัวนี้ทำกันยังไงนะครับห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับหก พอได้หกนะครับ เพิ่มไปห้าแต้มก็จะได้เท่ากับเลขหนึ่งนั่นเอง นี่เป็นตัวตัด นะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้า เพิ่มไปห้าแต้มก็จะได้เท่ากับเลขศูนย์นั่นเองนี่คือตัวตัด วิธีการตัดก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมานะครับหลักร้อยที่เราเห็นก็คือเลขหกนั่นเอง ฟันธงไปได้เลยนะครับเลขหกหลักร้อย ตัวเดียวนะครับ หลักสิบเรามองไปที่เลขศูนย์นะครับตัวเดียวนะครับที่เราฟันธง เลขศูนย์นั่นเอง ขั้นตอนสุดท้ายเราก็นำเลขหกเลขศูนย์ตัวนี้ ไปวางตัวนี้นะครับ ไปวางข้างหน้าหก ศูนย์ หก ศูนย์ แล้วก็หก ศูนย์แบบนี้ ออกไม่ออกถูกไม่ถูกไม่มีใครรู้อย่างที่บอกไว้นะครับเป็นเรื่องของอนาคต นะครับและไม่มีใครรู้ด้วยนะครับ ว่าหวยจะออกตัวไหน นะครับผม วันที่สิบหกมิถุนาออกวันที่หนึ่งกรกฎาคมงวดที่เพิ่งออกไปนะครับหกศูนย์ห้า ถ้าเราคิดและเราตัดถูกต้องก็จะได้แบบนี้หก ศูนย์ แล้วก็ห้าและนี่คือตัวที่ถูกนั่นเอง นี่คือตัวที่ถูกนั่นเอง นะครับผม ตัวเลขจะเหลือสามชุดแบบนี้ทุกงวดนะครับทุกงวดเลยนะครับจะเหลือแค่สามชุดแต่เราต้องรู้จุดนี้เข้าไปนะครับจุด ที่หนึ่งจุดที่สองก็คือหลักร้อยกับหลักสิบนั่นเอง นะครับ ผมจะส่งสูตรไปให้ทุกคนนะครับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับอันนี้ไม่ได้มาชักชวนให้ทุกคนไปเล่นนะครับ นะครับไม่ได้แนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับ อยากคิดเป็นทำเป็นอยากได้สูตรไปคิดเอง แอดไลน์หาผมได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวผมส่งให้ นะครับถ้าสนใจนะครับแอดเข้ามาหรืออยากพูดคุยกันก็โทรมาได้เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับกดโทรมาคุยได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ว่าเราจะรับสูตรส่งสูตรกันยังไง นะครับอยากคิดเป็นทำเป็นก็ ทักมาหาเราได้นะครับผม เรามาดูงวดหน้ากัน อันนี้เป็นอดีตไปแล้วนะครับทีนี้มาดูปัจจุบันหรือว่าอนาคตนั่นเองปัจจุบันคือเราจะคิดให้ดูตอนนี้แหละอนาคตคือวันที่ สิบหก กรกฎาคมนั่นเองเรามาดูว่า เรามาลุ้นพร้อมกันว่าจะออกได้จริงหรือไม่นะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับตั้งเลข นำโชคเข้าไป ตั้งเลขนำโชคเข้าไปแบบนี้ นะครับแล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้นะครับตั้งบวกไว้ทุกตัวเลยนะครับ จุดที่เราต้องคำนวณนะครับเลขเพิ่งออกไปทุกคนคงพอจำได้หลักร้อยวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับหลักสิบครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับ ฝั่งเลขหน้าครั้งที่สองนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักหน่วยวงไว้ที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับให้ทุกคนวงไปที่หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาล หลักร้อยหลักหน่วยนะครับครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นี่คือจุดสำคัญที่ทุกคนต้องจำนะครับ แบบนี้ เรามาบวกกันนะครับเลขสองมาตั้งได้เลยนะครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้า นะครับสองบวกแปดได้สิบคือศูนย์นะครับเลขเก้ามาตั้งได้เลยแบบนี้ เลขหก สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับเลขห้า แล้วเราก็บวกร้อยมาลัย เรามาดูหลักร้อยวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับสองบวกห้าได้เจ็ดนะครับห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะครับ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่คือเลขหลักร้อยวันที่สิบหกกรกฎาคม นะครับผม หลักสิบก็เช่นกันนะครับศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับห้าบวกเก้า สิบสี่ ห้าบวกสี่ได้เท่ากับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สามนี่คือหลักสิบวันที่สิบหกกรกฎาคม จดไว้ดูนะครับหลักหน่วยก็เช่นกันนะครับหกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับตรงนี้บวกกันได้หนึ่งนะครับหนึ่งเพิ่มเป็นสอง เพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหกนี่คือหลักหน่วยวันที่สิบหกกรกฎาคม นะครับทีนี้หลักหน่วยถ้าเราเลือกออกมาสามตัวเราจะเลือกตัวไหนดี นะครับผมจะวงเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับ จุดเดิมนะครับหลักร้อยนะครับ หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยของครั้งที่หนึ่งเลขหน้านั่นเองสามจุดนี้รวมแต้มกันนะครับ อันนี้เราตึเราลืมตั้งเลขห้านะครับเลขนำโชคเราจะใช้เป็นตัวตัดนะครับ เลขนำโชคของเราแบบนี้ นะครับ หกบวกหก สิบสอง สองบวกเจ็ด สองบวกเจ็ดก็จะได้เท่ากับเลขเก้า แล้วเราก็บวกกันนะครับห้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบสี่ก็คือสี่ เมื่อเราได้เลขสี่แล้วนะครับ มองไปเลยนะครับหลักหน่วยนะครับตัวไหนที่เป็นเลขคู่เหมือนเลขสี่แล้วก็วงนำมาใช้แบบนี้ เลขคี่ตัดออกไป สรุปแล้วนะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับถ้าเราจะไปซื้อลอตเตอรี่ไปเสี่ยงโชคนะครับ ให้เลือกหลักหน่วยที่เป็นสอง สี่ หกนะครับ มีโอกาสถูกรางวัลได้นะครับเราก็มาตั้งได้เลยนะครับ เลขสอง เลขสี่ แล้วก็เลขหกแบบนี้ตั้งรอไว้เลยนะครับ นี่คือหลักหน่วย ทีนี้หลักร้อยกับหลักสิบล่ะจะมีแค่ตัวเดียว จะมีแค่ตัวเดียว ผมจะส่งวิธีคิดวิธีคำนวณตัวนี้ ไปพร้อมกับสูตรนี้แหละ นะครับส่งไปให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น นะครับ ให้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ เบอร์นี้ แอดไลน์เข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นั่นเอง นะครับหรือจะโทรก็ได้ถ้าอยากพูดคุยกัน โทรมาได้เลย นะครับผมเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่ได้ชักชวนแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชคเท่านั้นถึงจะรู้ว่าตัวนี้ เอาอะไรบวกกันมาวางนะครับบวกได้เท่าไหร่เพิ่มไปห้าแต้มจะมีตัวเดียวในนี้แหละ ที่เหมือนกันกับตัวนี้ หลักสิบก็เช่นกัน แล้วนำมาวางข้างหน้าตัวนี้ ก็จะได้เลขสามตัวสามชุด นะครับจะเป็นตัวไหนก็ ตัวนี้เป็นตัววัดเป็นตัวเลือก นะครับแต่ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดนะครับถ้าจับคู่เป็นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นี่คือหลักร้อย เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่คือหลักสิบอันนี้ผมจับคู่เป็นตัวอย่างงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม หลักหน่วยสอง สี่ หก แบบนี้ จะเป็นโครงสร้างให้ดูนะครับชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าเลขสามชุดคือตัวไหนนะครับหลักร้อยจะมีตัวเดียว สามชุดจะเป็นแถวไหนนะครับ แอดไลน์เข้ามา ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับหรือจะโทรก็ได้เป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ผมจะส่งสูตรไปให้เฉลยตัวนี้ไปด้วยว่าตัวไหนบวกกัน สูตรที่ส่งให้จะมีคำอธิบายทุกตำแหน่งนะทุกจุดนะครับสามารถคิดเองแล้วก็ทำเองได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ การติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดนะครับเลขสรุปแม่นๆมีมาแบ่งปันทุกงวดไป นะครับผม ท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายก็ต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ